ความหลงก็คือความไม่รู้นั่นเอง ความไม่รู้ก็เลยทำให้เราติดอยู่ เหมือนเราไม่รู้โลกนี้โลกหน้าใช่ไหม เราก็เลยเข้าใจว่าโลกนี้คือความมั่นคงใช่ไหมล่ะ ความหลงเนี่ยก็คือเราไม่รู้ว่าโลกหน้ามีจริงไหม เราไม่รู้ว่า มันมีจริงหรือเปล่าเทวดามีจริงหรือเปล่า เพราะเราไม่รู้ เราก็เลยเข้าใจว่า มันเป็นแบบบ้าบอคอแตกอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ นี่คือความเป็นปกติคือความเป็นบ้าบอคอแตกกันโลกมันเป็นอย่างนี้ แต่ทีนี้ถ้าเรามาศึกษาให้เห็นตามความจริงเนาะ โลกเราเนี่ยมันก็มีมนุษย์หลายชั้น อันนี้จากทัศนคตินะ คนที่เกิดในตระกูลมั่งคั่งร่ำรวยก็มี คนที่เกิดในตระกูลพ่อค้าประชาชนลูกชาวไร่ชาวนาบางคนเกิดในสลัม พ่อแม่ติดยาเสพติดก็มีบางคนเกิดที่เอธิโอเปีย ไม่มีอาหาร นะบางคนเกิดที่ทะเลทราย บางคนเกิดที่โรฮิงญา ผิวขาว ถ้าไม่มีกล้องไม่มีรูปภาพให้เราดูเลยเราจะไม่รู้เลยว่าภพเหล่านั้นมี เห็นไหม เราจะเห็นเฉพาะว่า นี่มีแค่พวกเรา คนผิวดำไม่มี คนผิวขาวคนหัวสีทองไม่มีเพราะเราไม่เคยเห็นเราจะเข้าใจว่าภพนั้นไม่มี แต่ในความเป็นจริงแล้วมี เห็นไหม อันนี้แค่มนุษย์นะ สัตว์เดรัจฉานเห็นไหม สัตว์ที่เกิดในไข่ สัตว์ที่เกิดในครรภ์ สัตว์ที่เกิดขึ้นใน มูดในคูดเห็นไหม สัตว์ที่เกิดขึ้นแบบโอปปาติกะคือการผุดขึ้นเกิดการเกิดมีอยู่สี่ประเภท นะสัตว์เดรัจฉานสัตว์สี่เท้าพวกวัวพวกหมูพวกม้าพวกสุนัขพวกแมว สัตว์มากขาสัตว์หกขาพวกแมลงพวกตะขาบเห็นไหม แค่แค่สิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกเนี่ยเรายังไปตามกำหนดรู้เนี่ยมันมันยังตามภพเนี่ย ภพของการเกิดของสรรพสัตว์เนี่ย เรายังหาที่สุดไม่ได้เลย นะ สิ่งที่เราเห็นไม่ได้หมายความว่าสิ่งนี้มีจริงๆและสิ่งที่เราไม่เห็นไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นไม่มี นะ ทีนี้การที่เราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมีหรือไม่มี เลยทำให้เราประมาทในกรรม เราก็เลยทำด้วยความ ไม่ต้องคิดอะ ทำด้วยความเรียกว่าหลงในกรรม นะไม่รู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์ไม่รู้ว่าอะไรเป็นโทษ นะ ก็เลยเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ถูกแล้วแต่ผลของชีวิตเป็นยังไง ถ้าว่าความคิดหรือว่าความเชื่อของเราดีจริงเนี่ยที่เรากำลังพยายามยัดเยียดให้คนอื่นเนี่ย ถ้าว่าความคิดเราดีจริงเนี่ย ให้เราหันกลับมาดูผลของชีวิตตัวเองก็ได้ ถ้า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 ความคิดเราดีจริงนะ ผลของชีวิตเราต้องดีกว่านี้ ทำไมเรายังทุกข์เราทำไมเราถึงยังทุกข์อยู่ล่ะ เพราะว่าความคิดเราไม่ได้ถูกทั้งหมด เราถูกความคิดของตัวเองนี่แหละกำลังหลอกเราเนี่ยหลงเชื่ออยู่ในความคิดของตัวเองนั่นเอง ทีนี้ การเจริญสติก็คือการทำลายความเชื่อ นะสิ่งที่เราเคยเชื่อเราจะเห็นโทษของความเห็นผิดของตัวเอง อ๋อเราเข้าใจโลกผิด เรามีความเห็นผิด เราเข้าใจว่าเราจะสามารถบังคับบัญชาการสิ่งนั้นได้สิ่งนี้ได้มันต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราคิดไม่ใช่เหรอโลกต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราคิดไม่ใช่เหรอ แต่พอเรารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งปุ๊บไม่มีอะไรเป็นเหมือนอย่างที่เราคิดเลย นี่คือความจริง เราไม่สามารถบังคับอะไรได้เลย แม้แต่ร่างกายของตัวเองท่านเลยชี้ให้ให้เรามาศึกษาตัวเอง นะถ้าว่าเราบังคับอะไรได้จริงเราลองบังคับตัวเองดูสิ ลองบอกว่าไม่ให้แก่ดูสิ ลองบอกว่าไม่ให้เจ็บไข้ดูสิ ลองบอกไม่ให้มันตายดูสิ คนนั้นเป็นคนดีอย่าตายเลย ไม่มีใครบังคับอะไรได้ ทุกอย่างจะหมุนไปตาม กรรมวิบากของกรรม เรียกว่าทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีเหตุและผลในตัว นะ การศึกษาที่จะออกจากความหลงเนี่ยก็คือเราต้องเปิดใจในการศึกษา คือต้องมองด้วยความไม่ลำเอียงนั่นเอง นะต้องเปิดใจต้องปราศจากอคติไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวเหมือนฟังเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อ นะแล้วก็อย่าเพิ่งคัดค้านแต่เปิดใจเรียนรู้ดูว่าจริง เห็นได้ไหมถ้าเห็นไม่ได้ก็ไม่ต้องเชื่อ ถ้าเห็นได้โอ้มันมีโอกาสเป็นไปได้ นะเรียกว่าเปิดใจในการศึกษานั่นเอง นะ เพราะรายละเอียดของ ความจริงเนี่ย มันขึ้นอยู่กับการโฟกัสของแต่ละคน คนก็เลยทะเลาะกันเพราะทิฏฐิเพราะความเชื่อของตัวเอง เห็นไหม พ่อก็จะเชื่อว่าพ่อรู้แม่ก็จะเชื่อว่าแม่รู้ลูกก็เชื่อว่าลูกรู้เห็นไหม เวลาลูกถามพ่อ พ่อ กู้กู้ไฟให้ลูกหน่อย พ่อไม่รู้จักเลยอะไรไฟวะ พ่อรู้จักแต่กองเฟียง ไฟอ่ะพ่อไฟ ลูกเขาก็ไป Google เขาก็เลยไม่ถามพ่อละทุกวันนี้ เขาถาม Google Google นี่เปรียบเสมือนพ่อ ถามพ่อพ่อก็ไม่รู้นี่ถาม Google Google รู้ เห็นไหม มันขึ้นอยู่กับการโฟกัสนะ เราโฟกัสอะไร